โอ้เย่ นี่ไง save เย่แบตเหลือน้อย ปัดไปก่อน โอ้ด่าน easy กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Mini World นะผมนะ อ่า ซึ่งวันนี้เนี่ยผมพามาเล่น map หนึ่งนะฮะ map เออ parkour สนุกสนานนะฮะ ซึ่งสาเหตุที่ผมไม่ไปปก map เนี่ยคือ ผมเปิดเน็ตแล้วมันแชทผมมันเด้งฮะ คือมันเด้งกันละละนาวเลยอ่ะเออ โอเคนะผมนะ ก็ ผมว่าน่าจะได้มี อี พี สองฮะ โอเคนะ เดี๋ยวด่านแรกแล้วก็ง่าย ง่ายมาก ง่าย ง่าย ง่ายแต่ก็เสียวอะ งั้นวิ่งไปเลยกัน เย้ย เลย save อี้เกือบตก วึบ วึบ ถอยแล้วก็เดินหน้า เจ้าของแมปกะมาพอดี กรุณาอย่าข้าม กรุณาโดดไปดีๆ แล้วคุณจะสบายใจ ขอบคุณมากฮะเจ้าของแมป โอเค บล็อกมันลื่น บล็อกมันลื่นก็เข้าใจด้วยฮะ แต่เราก็ผ่านได้อย่าง easy ฮะ เพราะว่าผมมีเทคนิคอยู่ โอเค ด่านที่เท่าไหร่ผมไม่ได้นับนะฮะ เจ้าของแมป คุณลืมอะไรหรือเปล่า ลืมปักป้ายไหม ปักป้ายบอกว่าด่านเท่าไหร่ ด่านที่เท่าไหร่อ่ะ โอเค คนโหลดเยอะแต่เจ้าของแมปน่าจะลืมปักป้าย คนโหลดก็ตอนนี้น่าจะเกือบ แปดพัน แล้วฮะ ก็ถือว่าโอเค ตึ๊บตึ๊บ เอ้ย ตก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  โอ้ย แบบนี้ก็จบแล้วนี่ easy จะตาย ใช้ trick ซะเลย ปากว่าง่ายๆฮะนี้ มันมีวิธีอยู่ฮะ กด shift แล้วก็โดดฮะ มันจะพอดีหนึ่งบล็อกกับสองบล็อกเลย คือมาพอดีแล้ว โอเค ด่านที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะ ตอนนี้เราผ่านมาที่ด่านที่เก้าล้านแล้วนะฮะ ตอนนี้ มันก็ยังง่ายๆ เอ่อ มันก็ยังง่ายๆอยู่นะฮะ โอ้เย่ นี่ไง save เย่ แบตเหลือน้อย ปัดไปก่อน โอ้ ด่าน easy เออ ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วฮะ เจริญพรฮะ เอ้ย โอ้ เอือ ไม่ถึงฮะ ไม่ถึง I am เราโดดบะถึง เราโดดไม่ถึงนะฮะ เราโดดไม่ถึง เฮ้ยเฮ้ย โอ้บอท อุ้ย เกือบตก อึบ โอเค ก็ถือว่าถ้าใช้ด่านก็ใช้ได้นะ อะไรเนี่ย I am you ไม่เข้าใจ อ้อ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ คืออันนี้ยังไงฮะ มันยังไง เราไม่เข้าใจ เราไปไม่เป็น มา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 มันยังไง เฮ้ย โอ้ อย่างนี้นี่เอง โอ้ เจ้าของแมปมีทริคด้วย อะไรเนี่ย เจ้าของแมป โอ้โห ปากว่า ก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้ง่ายนะ ไปโหลดกันได้นะฮะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแมปก็ ส่ง ไอ ดี มาก็ได้ ถ้าคุณมีแค่แมปเดียวนะ หรือแบบ ทั้งส่ง ไอ ดี นะ ทั้งบอกชื่อแมปมานะ ผมจะได้รู้ คือง่ายๆ คือส่ง ไอ ดี มาให้ผม กับบอกชื่อแมปนะ ใต้ล่างคลิป มีสองทาง อ๋อ เจริญพรนะจังหวะนี้ โย ด่านน้ำผึ้งฮะตอนนี้ โอ้ ด่าน easy ฮะ ง่ายๆฮะ ไปโหลดก็ได้ฮะ เด็กอนุบาลยังเล่นได้ฮะ ล้อเล่น แต่มันก็ไม่ได้ง่าย ไม่ได้ยากอะไรฮะ แป้น pressure plate เฮ้ย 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 จ้ะ โอเค มันก็โดดเพลินดีฮะ มันก็ไปได้เรื่อยๆฮะ ตอนนี้เราก็ปากัวมาห้านาทีแล้ว แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ด่านที่เท่าไหร่นะฮะ เจ้าของแมป ปากป้ายหน่อย คือเราจะได้รู้ว่ามันมีทั้งหมดกี่ด่านนะฮะ แล้วก็แบบว่าแบบว่าเหมือนแบบให้กำลังใจอ่ะ เออ ว่าเหลืออีก เอ้ย อีกไม่กี่ด่านเดี๋ยวก็ผ่านแล้ว นี่รัดซะเลยหมั่นไส้ คือนี่ผมไม่รู้นะฮะว่าทั้งหมดยังมีกี่ด่านเนาะ แปลว่าเราก็โหลดไปเรื่อยๆฮะ มีวิธีเดียวคือ โดดไปเรื่อยๆ อ๋อ อันนี้ โอเค เฮ้ยอ่ะ นี่ไงล่ะ แบบนี้โดนโกงได้ง่ายเลยนี่เว้ยว่าว่าแต่ ลงเหวยาวฮะ จังหวะนี้ เอือ โอเค ลิม เย่ เย่ <laughs> ใช้ทิ้งฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตึ๊บ ปิ้ว ตึงฮะ หัวโขกเขาให้ อืม ไม่ตายฮะ แต่จะ ตายในเร็วๆนี้ฮะ โอ้ ง่ายๆเลยแล้วกัน นี่ นี่ <laughs> โกงฮะ โกง เฮ้ย อึบ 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 ตึบ ตึบ มันก็เมากาวได้ดีนะฮะด่านนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ตึ๊บ อ่า ผ่านแล้วฮะ จังหวะนี้ เฮ้ย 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 อย่ามาเจอ เอือ ตกฮะ รอบที่เก้าล้านฮะ ตกรอบที่เก้าล้าน แล้วก็ตกรอบที่ แปดล้านฮะ เฮ้ย เก้าล้านกับแปดล้าน แล้วก็ต้องตกรอบที่สิบล้านสิ ปึ๊บ โดดแบบ easy แล้วกันฮะ แบบนี้ง่ายสุดละ คือตอนแรก คือตอนแรกผมมองไม่ มองไม่เห็นทางเข้าฮะ คือผมงง โอ้โห แบบนี้มัน มันก็มองไม่เห็นดิ โอ้ อะไรเนี่ย ลายตา ลายตาสิ้นดีฮะ จังหวะนี้ เจ้าของแมปมาลายตา อุ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ด่านก็เพลินเพลินฮะ มันก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ เออ ก็มันไม่ได้ยาก มันก็ไม่ได้ง่าย มันก็ไม่ยากเกินไปฮะ มันก็ กำลังโอเคฮะ เนี่ย เอ่อ คนที่เล่น Mini World เขาชอบด่านแบบนี้ฮะ คือมันก็ไม่ได้ง่าย ไม่ได้ยากเลยฮะ ด่านยากๆคนโหลดน้อยฮะ เพราะว่าอะไร มัน เพราะว่ามันยากเกินไปไง ตึก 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 โอเค ไป let's go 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 เอื้อ ล่วงเป็นทหาร รับใช้ชาติ ปึ๊บ คือผมไม่รู้จะพูดอะไร คือแบบ มันด่านด่านมัน easy อะ โอเค เออ เออ ตก เหนือ ต้องมาแบบ ต้องมาริมฮะ มันต้องใช้สูตร Minecraft มาด้วย โอ้ ขยัน ขยันสร้างนะ คือ อันนี้ผมยอมรับผมเข้ารูแบบนั้น มันเข้ารูแบบนั้นยากฮะ ผมยอมรับผมไปแบบนี้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อุ้ย มัน มัน เอ้ย ผ่านแล้ว โอ้ อันนี้ อันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ เอ้ย แต่มันก็ง่ายอยู่หรอก นี่ไง ง่ายง่ายง่าย ง่ายมากด้วย โอ้โห เกือบตก อื้อหือ วนไปฮะ วนไป วน จนกว่า เออ เจ้าของแมปจะบอกว่าพอฮะ ปึ๊บ เฮ้ย อึ โอเค ใครที่อยากให้ผมเล่นแมปเนี่ย ระวังอย่างหนึ่งฮะ กรุณา อย่าให้มันเกรียนได้ง่ายๆฮะ ถ้าเกรียนง่ายนี่คือคุณจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอ้โห มังกรเลยเว้ย คือผมโดดเหมือนง่ายอะ แต่ที่จริงมันก็น่าจะประมาณนึงฮะ ลงอย่างนี้ก็จบ <laughs> จะขังแมป โอ้ โอ้โห นี่ไงที่เขาบอกว่ามีดัก มีดักลัดด้วย โอ้ เจริญฮะแบบนี้ เว้ย ติด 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 มันก็ยังเออลัด พอที่จะลัดได้อยู่ฮะ ตรวจสอบบล็อกบาเรีย เฮ้เฮ้ มีด้วย เฮ้เฮ้ รู้ อะไรเนี่ย จะให้โดดไปใช่ไหม แต่มันมีบันไดขวางทาง อึ๊บ อ่า ถึง โดดขึ้น โดดขึ้น ระวัง ด่านมันง่ายจุงเบย ง่ายมากด้วย ง่ายจนผมร่วง โอ้ ชิต โอ้ ชิต โอเค มา พุ่งสมาธิ บันไดออกไป โอ้ย ติดบันไดละ ปึ๊บ แล้วก็ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็ตึ๊บ ตึ๊บ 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 มันมีบันไดอะ บันได ตึ๊บ จบแล้วเหรอฮะ อย่าลืมกดไลค์ด้วย ขอบคุณที่มาแบบนี้ฮะ เก็บดาวแล้ว โว้วดาว ซูเปอร์สตาร์ฮะ มันหมดยัง หมดยัง จะจะจะเจ้าของ map จะเอาจะเอาเยอะแค่ไหนฮะ เจ้าของ map พอใจยัง เก็บดาวแล้วคือที่จริงเอาดาวเดียวก็ได้นะฮะ หมดแล้วอะ ทุบเนี่ยเหรอ คือผมต้องการแบบว่าตาชนะ อ่ะ ผมจะลองทุบให้หมด อ่ะ ทุบให้หมดเลย ทุบให้หมด เอาให้หมดอย่าให้เหลือ เออ มันทุบไปแล้วดาวมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ เจ้าของแมปเขาต้องการอะไรให้ให้เราทำอะไรให้ถึงจะชนะฮะ คือต้องการอะไรเจ้าของแมป ทำระบบปิดเกมหน่อยดิ เออ อ้าว สักพัก ไอ้สักพัก มันก็จะมี ดาวโผล่มาใหม่ โว้ย เจริญครับแบบนี้ โอเคนะผมนะก็ถือว่าเราเออเล่น จบแล้วเนาะก็โอเคผมนะก็ถือว่าแมปนี้ โอเคนะผมนะเอาเรื่องอีกเหมือนกันเนาะ ขอปีนหน่อยดิ โหเจ้าของแมปเขาดีมากเลย โอเคนะผมนะถ้าก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมนะ เพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมนะบ๊ายบาย